สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ อาร์ โอ หนึ่งขั้นตอน เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้ กาวช้างติดมือ เราต้องใช้อะซิโตน เพราะว่าอะซิโตน อะซิโตนก็คือนี่คืออะซิโตนนะครับ มันมี double bond O แล้วก็มีคาร์บอนนะครับ เนี่ยคืออะซิโตน นี่คือ ซี เอช สาม ซี เอช สาม นะครับ มันเป็นกลุ่มของคีโตนตัวที่เล็กที่สุดนะครับ มีคาร์บอนหนึ่งตัว สองตัว สามตัว แล้วก็มีออกซิเจนหนึ่งตัว เป็น double bond กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคีโตน แล้วชื่อทางเคมีเขาจะเรียกว่าเมทิล เพราะกลุ่มกลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่าเมทิล เนี่ยนี่คือเมทิล มันมีเมทิลสองกลุ่ม ชื่อทางเคมีจะเรียกว่าเมทิลคีโตน หรือไดเมทิลคีโตนก็ได้ มันเป็น solvent หรือสารละลาย เป็นตัวทำละลายที่ดีนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปละลายสี หมึกพิมพ์ เรซิน หรือกาวต่างๆ เขาก็จะใช้ตัวนี้แหละ ซึ่งตัวนี้เป็นสารระเหยที่ถ้าดมเยอะก็เกิดการวิงวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายได้นะครับ เป็นลมได้ ก็อย่าไปดมเยอะ ตัวนี้เขาเอามาทำเป็นน้ำยาล้างเล็บ เพราะว่ามันเล็บมันเป็นสีไง มันล้างออกได้ง่าย เท่าที่ผมไปดูราคาทีแรกก็นึกว่าสองร้อยกว่านะครับพอไปดูราคาแล้วมันอยู่แค่ลิตรละเจ็ดสิบกว่าบาท แต่นี่น้ำยาล้างเล็บห้าสิบมิลลิลิตร เขาขายอยู่ยี่สิบห้าบาท ก็ตกลิตรละสี่ร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้เยอะๆนะครับให้ไปซื้อเลย สูตรเดียวกันนี่แหละคีโตนนี่แหละอะซิโตนนี่แหละ ไปซื้อมาเป็นแกลลอนเลยถ้าใครใช้เยอะนะแล้วมาแบ่งใช้ได้เลยตัวเดียวกัน เพราะถ้าซื้อน้อยๆแบบนี้มันแพงมาก ค่อนข้างแพง แพงเกินไปนะครับ อ่าต้นทุนนิดเดียวเอง เรา กาวก็เราไปกามันไว้ไง ก็ไม่นึกว่ามันจะรั่วไม่รู้ว่ามันรั่ว พอรู้อีกทีหนึ่งคือมันติดมือแล้ว ก็ที่บ้านไม่มีหรอกซิโตน ไม่ได้ใช้ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ ก็เลยต้องเดินไปเซเว่น ทีแรกไปดูที่ร้านร้านวัสดุก่อสร้างคิดว่าเผื่อมีไม่มีเขาไม่ขาย ก็เลยต้องไปเซเว่น เซเว่นมีอยู่สองยี่ห้อ อีกยี่ห้อหนึ่งยี่สิบบาทถูกกว่าว่าจะเอาแล้วแต่ พอไปดูส่วนประกอบมันไม่ใช่คีโตน มันเป็นพวกบิวทิลหรืออะไรเป็นแอลกอฮอล์ตัวหนึ่งอะที่มันละลายสีล้างสีได้ด้วยเหมือนกันแต่ ไม่น่าจะละลายกาวได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกเอาตัวนี้ ก็มันสามารถที่จะละลายกาวได้กาวช้างที่มันแห้งแล้วแต่มันก็ละลายช้านะค่อยๆละลาย มันก็จะค่อยๆละลายละลายแล้วก็ หลุดได้ โอ้เวลาติดมือนี่มันเจ็บนะของผมติดมาตั้งเยอะเหมือนกัน เป็นวงกว้าง รวมๆสี่ตารางเซนติเมตรได้มั้งแกะออกมาแล้วแดงเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราล้างกันอย่างไรนะครับ
จับ กาวไว้มันติดมือนี่ไง ไม่หลุดเลย มันไม่หลุดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้อง ใช้น้ำยานะ นี่น้ำยาล้างเล็บ ต้องใช้น้ำยาล้างเล็บ หยอดเลย หยอดใส่คอตตอนบัดก็ได้ เพราะน้ำยาล้างเล็บเป็นอะซิโตนนะ คือมันมีหลายยี่ห้อนะ หยอดตรงนี้เลยก็ได้ มันมียี่ห้อหนึ่งมันไม่ใช่อะซิโตนไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ตัวนี้เป็นอะซิโตนนะอะซิโตนมันล้างกาวได้ เนี่ยติดเยอะเลย ตัวอะซิโตนมันสามารถละลายกาวช้างได้นะ ให้มันชุ่มชุ่ม ชุ่มชุ่มเดี๋ยวก็น่าจะหลุด ติดเยอะนะเนี่ย อ่ะเราก็หยอดเอง มีสองหน้าด้วยติดด้านนี้ด้วย พอดีเราไม่รู้ว่ามันมันเลอะออกมาข้างนอกไง เราก็เลยไปกำมัน คือถือไว้อะถือไว้แล้วเราก็ไปกำมัน ก็ ก็เนี่ยติดยาวเลย แต่ก่อนเราเคยใช้ baby oil นะ มันก็หลุด แต่ baby oil ละลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่หลุด แต่อะซิโตนนี่หลุดแน่ๆนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันนานแล้วมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ค่อยๆละลายกาว มันจะค่อยๆละลาย กาวได้ หลุดมานิดหนึ่งแล้วล่ะ ใส่เพิ่มอีก
แต่อะซิโตนอย่าไปดมมันเยอะนะนี่ผมใช้พัดลมดูดกลิ่นมันออก มันเป็นสารระเหย ที่เขาไว้ละลายสีต่างๆไว้ผสมสีอะไรอ่ะ ก็ใช้ตอนนี้แหละเนี่ยใกล้จะหลุดละ โหมันติดเยอะ เราไม่รู้ว่ามัน มันหยดมันรั่วออกมาข้างนอกไง แต่ก่อนผมเคยติดนะติดที่ปลายนิ้วนิดนึง ติดที่ปลายนิ้วนิดนึงแล้วก็ใส่ตัว Baby Oil มันหลุดนะ แต่นี่มันติดเยอะมาก มันเลยไม่หลุด ติดเนี่ยยาวประมาณเซนครึ่งเนี่ย ยาวเซนครึ่งกว้างประมาณเกือบเซนน่ะที่มันติดเนี่ย ก็ก็ต้องใช้เวลาค่อยๆละลายมัน ผมไปซื้อเนี่ยเดินไปซื้อเซเว่นเนี่ยน้ำยาล้างเล็บเนี่ย เพราะว่าไปซื้อไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างเขาไม่ขายอะซิโตน อะซิโตนนี่ซื้อได้ทางเน็ตนะมันไม่แพงไม่แพงนะปกติมันจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่อันนี้มันกี่ มล. เนาะ อันนี้มันน้ำยาล้างเล็บยี่สิบสองบาท ตัวนี้น่าจะ สามสิบหรือห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่ได้เขียน อ๋อห้าสิบ มิลลิลิตร นี่ไง ห้าสิบ มิลลิลิตร ยี่สิบสองบาท เอายี่สิบคูณ เท่าไหร่อ่ะลิตรละสี่ร้อยแพงมากนะ เพราะว่าไปซื้อลองไปซื้อเน็ตสิ ไม่ลิตรหนึ่งไม่น่าจะถึงสองร้อยมั้ง หลุดเยอะแล้ว เดี๋ยวเด็ก ผมจำได้อะซิโตนลิตรหนึ่งคิดว่าน่าจะร้อยกว่าบาทนะ เคยเคยเห็นขายอยู่เน็ตอะอินเทอร์เน็ตอะ พอดีไม่ได้ใช้ด้วยไม่เคยซื้อมาใช้ เนี่ยมันละลายกาวได้ คือ มันรั่วมา เรื่อยๆไงมันก็เลยติดเพิ่มเรื่อยๆ เนี่ยขนาดผมว่าเอาเทปพันสายไฟพันไว้มันก็ยังติดเทปพันสายไฟเลยเนี่ย ใส่
อ่า หลุดแล้วโอ้โห พื้นที่ติดกว้างขนาดนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยพื้นที่ติดกว้างขนาดนี้เลย เนี่ยแดงเลยเนี่ย โอ้ยเวลาจับพวกนี้ต้องระวังหน่อย
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อย บาท ค่า อี ซี หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า อี ซี ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า อี ซี ของน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ อาร์ โอ ของ Sujiko สอง ขั้นตอนคือ สอง ของตัวอย่างที่หนึ่งคือ สี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สอง ยี่สิบแปด ตัวอย่างที่สาม สี่สิบ ตัวอย่างที่สี่ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ อาร์ โอ น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบเก้า สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ